นุ่นฟาดรอบวง แสดงขั้นเทพ เข็มซ่อนปลายพีคยันบทสุดท้าย ลาจอไปแบบสวยงามประทับใจ เมื่อคืนวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา สำหรับเข็มซ่อนปลายของช่อง 7 กับบทสรุปสุดกระชากใจคนดู เมื่อเยาวยอด นุ่นวรนุชต้องเข้าเรือนจำรับโทษในสิ่งที่ทำ มีฉัน เก้าจิรายุให้กำลังใจและรอคอยอยู่เสมอ ส่วนลานนา บูมกิตก้อง เอง ชีวิตก็หนีไม่พ้นคุกเช่นกัน เรียกว่าสาแก่ใจคนดู สมกับความเลวที่ก่อยิ่งนัก ที่พอจะให้ยิ้มได้ก็เป็นคู่ของ เฉิดทิสาวริฏฐิสา และบุเรศ ยูโรยศวรรธน์ที่ลงเอยกันอย่างแฮปปี้มีความสุข โดยบทสุดท้ายของ เข็มซ่อนปลาย ทำเรตติ้งทุบสถิติได้ไป 6.3 เรียกว่าปังเกินต้าน ฟาดรอบวงที่แท้ทรู ในขณะที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ความน่าดึงดูดของละครเรื่องนี้ คือการ comeback วิกหมอชิตอีกครั้ง ในรอบหลายปีของนุ่น วรนุชที่การแสดงของเธอก็ไม่ทำให้แฟนผิดหวัง ยังเอาอยู่และตีบทแตกไม่เปลี่ยน โดยเฉพาะตอนจบเมื่อคืนที่ผ่านมา ที่นุ่นฟาดรอบวงจนแฟนละคร ยกให้เป็นว่าที่นักแสดงนำหญิงแห่งปีไปเรียบร้อยแล้วโดยนุ่นวรนุชบอกลาตัวละครเยาวยอด และเข็มซ่อนปลาย ผ่านโพสต์ในไอจีว่า ไม่ว่าเธอจะอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้ เราขอให้ชีวิตเธอมีแต่ความสุข เวลาเธอยิ้มมันทำให้โลกสดใสมากเลยนะ ขอบคุณที่ช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้เราได้รู้จักกัน และมีโอกาสได้ใช้ชีวิตเป็นเธอ เธอจะอยู่ในความทรงจำของเรานะ รักเธอเสมอ ขอบคุณช่อง 7 HD บ้านหลังนี้ที่อบอุ่นเสมอ ขอบคุณ แอดเจฟโซพิทแนป้า แอดปิมาดา ผู้จัดที่ทุ่มเทกับละครเรื่องนี้ น้องว่าภูมิใจในตัวพี่ๆนะคะ ขอบคุณพี่หนึ่ง พี่เป็ดผู้กำกับคนเก่งของเรื่องนี้ ขอบคุณพี่ขิม ที่เขียนบทในนุ่นได้มีโอกาสพัฒนาการทำงาน ขอบคุณนักแสดงและทีมงานทุกคณะคะ ดีใจมากๆค่ะที่ได้ร่วมงานกัน ขอบคุณแฟนละครทุกคนนะคะที่ยังให้โอกาสกับนักแสดงที่ชื่อ นุ่นวรนุช ถ้าไม่มีทุกคนนุ่นก็คงไม่มีวันนี้ สุดท้าย ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่รู้สึกท้อแท้กับชีวิต และขอให้เจอทางสว่างที่แท้จริงนะคะ ด้วยรักนุ่นวรนุช